แล้วถามหน่อยเวลาเนี้ยสามทุ่มที่ไหนรับถ่ายแบบบ้างคะ ฟังนะคะเขาหลับนอนกันหมดแล้วค่ะช่างภาพอะที่อยากทำคลิปนี้เพราะอะไรปะอยากให้ทุกคนดูเบื้องหลังว่าแบบคือเผื่อรูปมันสวยไงเราจะได้แบบว่ามีเบื้องหลังว่าแบบกว่าจะเป็นน่ะ
พูดอะไรน่ารำคาญ
กูพูดกับมึงไอ้สัตว์ ช่วยฝากคอมเมนต์หน่อยนะหรือใครอยากซื้อซื้อตามได้เลยนะเนี่ยค่ะเห็นพี่ฟลุ๊คถ่ายแบบรูปนี้นะอยากซื้อตามอะไรอย่างเงี้ยเออได้เลยนะเอออันนี้สวยกว่าโหกล้องสดเลยเชี่ย คิวฟลุ๊คต้องมาก่อนเดี๋ยวหน้ามันจะงงว่าทรงอะไรนะคะ
เจสซี่เวอร์มุมเนี้ย
ที่ไหน
รันลนนันลนละนั้นนาโอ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 วะเอเอ โอเค
อุ้ยมันกดแล้วมันก็เปิดดี
กดอะไรไม่ได้เปิด
ตะข่ายมันก็ออกมาดี
เธอยืนดีๆดีไม่ทันไม่หวีแล้วนะรอบสุดท้ายละ
สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ฟุ๊คพาทุกคนไปถ่ายแบบ เอ้า เคยทำมากี่รอบละคือลูกค้าไม่ได้จ้างทำคลิปนี้นะคะคือลูกค้าเนี่ยคือให้ถ่ายแบบกับ product อะไรเงี้ยลูกค้าขอมาเป็นสไตล์เกาหลีซึ่งฟุ๊คไม่เคยแต่งหน้าเกาหลีแบบว่าจริงจังเพราะล่าสุดที่ถ่ายของ ไอ ดี อะนะที่เป็นแบบศัลยกรรมสามเดือนเนาะก็ให้ช่างมาแต่งแต่วันนี้คลิปนี้อยากจะพาทุกคนไปดูว่าแบบฟลุ๊คแต่งหน้ายังไงจะเละจะเทไม่รู้ว่าแต่วันนี้แต่งเองนะแล้วมันก็ช่วยทำผมกันแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่สตูเดิมแต่วันนี้ขออนุญาตอีทอีทมาลุอ่อยก่อนนะคะทุกคนหิวมากแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าสามารถจ้างได้นะคะคือฟลุ๊ครับทำเอ่อ photo album อยู่แล้วนะคะในใน ไอ จี แบบเป็นภาพ ad ไว้แบบให้ลูกค้าไปยิง ad ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือหกรูปคือ max สุดคือหกรูปซึ่งงานนี้ลูกค้าก็จองหกรูปเลยนะคะก็คือเขาเป็นลิปใหม่ของเขาออกมาหกสีรูปละหนึ่งสีลิปเลยนะคะก็ทุกครั้งที่ได้ทำงานอะไรแบบนี้ก็จะตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้เขาจะมาจ้างเรามันก็ไม่ใช่แบบห้าบาทสิบบาทเนาะฟลุ๊คก็ตั้งใจทำมากๆใช้สตูใช้ตากล้องทำ retouch ทำอะไรทุกอย่างออกมาให้แบบลูกค้ารักเราที่สุดนะคะทุกคนก็ใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องบอกนะครับแบบเอ้ยไม่เหมือนเกาหลีเลยคือหน้าผมฉีดโหนกฉีดกามาเป็น โอ้ยเฮีย คือหน้าผมฉีดอุ้ยมัน ทุกคนค่ะกลัวว่าแบบว่าเออจะไม่ไม่เกาหลีสุดใจสั่งคอนแทคเลนส์มาเลยค่ะแบบใน TikTok คือต้องบอกว่าก่อนนอนเนี่ยถ้ายังไม่หยุดเข้า TikTok เนี่ยสามารถล้มละลายได้เลยนะนี่สั่งสีที่เป็นพวกอนิเมะ blue อะไรแบบนี้มันที่เขาฮิตกันอะถ้าไม่สวยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็น blue อื่นมีหลาย blue นี่ดูดิ ของยี่ห้อนี้นะเผื่อคนถาม ว้ายมัน เป็นน่ารักน่ารักเอออันนี้สวยกว่า โหกล้องสดเลยเชี่ย นี่สี Sweet Blue นะคะทุกคน ทุกอย่างอ่ะจะใส่ฝอใส่แล้วก็ตามรู้สึกว่าการเตรียมผิวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เวลาลงไปแล้วผิวมันจะดูสวยดูสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากการเตรียมผิวนะคะทุกคนบอกก่อนไม่ใช่ว่าอุ๊ยรองพื้นหนาจบไม่ใช่นะเช็ดเสร็จแล้วก็อีกด้านหนึ่งโปะนะคะทุกคน ทาครีมบำรุงกันนะคะ ฟลุ๊คก็เลยคิดอยู่ว่าฟลุ๊คจะทำคอนเทนต์ย้ายบ้านยังไงดีอะไรเงี้ยแบบที่มันจะแบบน่าดูฟลุ๊คก็เก็บของไปแบบแทบจะครึ่งบ้านหนึ่งแล้วอะคิดอยู่ว่าอืมหรือว่าเราจะเออถ่ายคลิปอาทิตย์สุดท้ายของการที่จะได้อยู่บ้านหลังเก่านะคะทุกคน หมู่บ้านที่ฟลุ๊คย้ายไปบอกเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่า ค่อยดู vlog week แล้วกันก็แหละช่วงที่ฟลุ๊คแบบหายไปช่วงนี้ก็คือไม่ได้ทำคลิป YouTube เลยนะคะทุกคนก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันคิดถึงคลิปแต่งหน้าคิดถึงการสอนทุกคนแต่งหน้ามากๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวรอย้ายบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันใหม่เนาะ ต่อไปลงเป็น base เค เอ็ม เอ นะคะขอบคุณลูกค้ามากๆที่ไว้วางใจให้ฟลุ๊คถ่ายรูปงานนี้เพราะว่าลูกค้าน่าจะคิดหนักพอสมควรเพราะว่าสินค้ามันมีความแบบไม่ค่อยตรงกับกับฟลุ๊คเท่าไหร่หมายถึงว่าไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบน่ารักมีความแบบ Korea มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณลูกค้ามากที่แบบให้โอกาสฟลุ๊คได้ทำงานนี้นะคะหวังว่าลูกค้าจะชอบเดี๋ยวฟลุ๊คจะทำให้ดีที่สุดถ้าออกมาไม่สวยถ่ายใหม่ใครรู้จักบ้างคะชื่อแบรนด์ว่าแบรนด์บิสทุกคนเออลูกค้าก็ติดต่อมาบอกว่าเออมันมาจากติดต่อมาจากแบรนด์นี้นะแบรนด์บิสอะไรอย่างเงี้ยโอเคฟลุ๊คก็ไปส่องดูแล้วลูกค้าก็อยากได้ rate ต่างๆฟลุ๊คก็ส่งไปปึ้งลูกค้าไม่ลังเลเลยทุกคนลูกค้าตอบตกลงแล้วเป็นแพ็กเกจใหญ่ก็คือคลิปบวกวิดีโอ photo album คือเป็นเซตใหญ่เป็นแพ็กเกจใหญ่อะเออซึ่งไม่ใช่คลิปนี้นะที่ลูกค้าจ้างคลิปแต่งหน้าจะมาอีกคลิปนึงแต่ว่าอันนี้อยากเล่าเฉยๆว่าแบบว่าดีใจมากฟลุ๊คก็ไปส่องเฮ้ย ลูกค้า confirm ผิดคนหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยที่อยากทำคลิปนี้เพราะอะไรปะอยากให้ทุกคนดูเบื้องหลังว่าแบบคือเผื่อรูปมันสวยไงเราจะได้แบบว่ามีเบื้องหลังว่าแบบกว่าจะเป็นน่ะเราจะได้เห็นว่าแบบเออเออมันก็ไม่ได้แต่งรูปอะไรเยอะมากนี่ว่าอ๋อมันมีเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยให้อยู่โหรูปมาจึ้งสวยเลยคนก็แบบว่าอืม จริงปะวะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มด้วยการลงรองพื้นนะเพราะจะลงพื้นของ เค เอ็ม เอ เบอร์สองก่อนนะคะนี่จะลงเป็น base ก่อนเพื่อแบบให้ผิวหน้าเนี่ยสม่ำเสมอก่อนนะคะแต่ก่อนจะไปลง base ขอลงนี้ก่อน corrector นิดนึงว้ายมีความละเอียดนิดนึงอ่ะ กูพูดกับมึงไอสัตว์ฟลุ๊คใช้เป็น corrector ของ แม็ก นะฮะก็จะนิดนึง ลงลงไปเถอะทุกคนตอนนี้ฟลุ๊คเป็นรอยคล้ำนะคะทุกคน ต่อไปฟลุ๊คใช้เป็น เค เอ็ม เอ เบอร์สองในการลงแบบว่ากลบพวกตรง corrector ก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปในส่วนของแบบจะเป็น cushion ก็ได้หรือเป็นอะไรก็ที่เป็นแบบเบอร์ขาวเลยก็ตามใจนะคะ มันจะมีความแบบเนียบขึ้นนะคะ ลงทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวหนานะฟลุ๊คลงแค่หยดเดียวเองแต่ที่เห็นสังเกตว่าอุ๊ยทำไมดูตึบขึ้นเยอะจังเลยเพราะเรามี corrector อยู่ผิวนึงไงเออวันนี้นะฟลุ๊คใช้ cushion เป็นของ Amuse นะคะอันนี้เลยเดี๋ยวเราจะลงผิวด้วยเดี๋ยวมาดูเคล็ดลับการลงผิวของเรานะคะทุกว้ายกดลงไปเสร็จแล้วแล้วก็ถูตรงนี้ก่อนนะคะแล้วค่อย tap ลงไปนี่ คือจริงๆอะคนเกาหลีเขาจะใช้แปรงกันแล้วค่อยเอาเอาฟองน้ำใหญ่ๆมาตบตบตบให้มันเบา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 เนาะเพื่อให้แบบอากงอากาศมันเข้าไปให้เซ็ตตัวรองพื้นได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย แต่จริงๆอะฟลุ๊คอาจจะไม่ได้แต่งตามเทคนิคถูกต้องอะไรมากมายนะเพราะไงสุดท้ายปลายทางเราก็คือเดียวกันแต่แค่ถ้าเป็นเกาหลีจริงๆอะเขาจะไม่ลง product เยอะใต้ตาหรืออะไรเงี้ยเขาจะแบบลงน้อยๆเป็นแบบทีละจุดเล็กๆเล็กๆแต่ฟลุ๊ครู้สึกว่าสะดวกแบบนี้นะคะทุกคน อืมดูดิ ไม่รู้คลิปนี้จะลงตอนไหนนะคะ ถ้าลงไปแล้วทุกคนไปส่อง IG ฟลุ๊คด้วยนะ ถ้ามีรูปเซตที่ฟลุ๊คถ่ายแบบกับลิป ช่วยฝากคอมเมนต์หน่อยนะ หรือใครอยากซื้อซื้อตามได้เลยนะ เนี่ยค่ะ เห็นพี่ฟลุ๊คถ่ายแบบรูปนี้แล้วอยากซื้อตามอะไรอย่างเงี้ย เออได้เลยนะ ช่วยกันอุดหนุนนะมาหากินเนาะคุณแม่เนาะ ไปลงแป้งฝุ่นนะครับฟูใช้ของ เค เอ็ม เอ นะคะ อันเนี้ยเราจะต้องระวังในการลงแป้งฝุ่นมากๆนะคะเพราะว่าเราจะไม่ลงทางหน้าไง
อ่ะทำไมอะคุณแม่
เราจะลงเฉพาะจุด ต่อไปนะคะ เราจะเขียนคิ้วกัน เพราะว่าคิ้วฟลุ๊คต้องมาก่อน เดี๋ยวหน้ามันจะงงว่าทรงอะไรนะคะ คือใครไปเกาหลีอะต้องซื้ออันนี้นะ palette เนี้ยดีมากเลยอะสีนวลๆอย่างเงี้ยบอกเลยว่าดีมาก จริงๆลูกค้าไม่ได้ขอหรอกว่าฟลุ๊คต้องเปลี่ยนสีตาแต่ละลุคหรืออะไรไหม แต่ฟลุ๊คแค่รู้สึกอยากจะแบบปรับปรับเอาลุคแรกจะแบบ natural ก่อนแล้วค่อยอาจจะแบบ
อืม
มีน้ำตาลมีชมพูมีแบบอะไรเข้ามาแล้วแต่
มันจะได้หลากหลายป่ะ
เออแต่ไม่เยอะแค่นิดเดียวมันเสียเวลา อันนี้เป็นของแบรนด์ Heavy Rotation อะไรไม่รู้เนี่ย เห็นไหม อ่อนลงแบบเป็นน้ำตาลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย การถ่ายแบบครั้งหนึ่งใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ละต้องบอกแต่ละงานเนี่ยก็แล้วแต่ราคาที่ต้องเสียกันเลย ถ้าแบบใครแต่งหน้าเองไม่เป็น ก็ต้องจ้างช่างหน้าช่างผม ช่างหน้าช่างผมก็ประมาณ ห้าพันไหมไม่ถึงรวมกัน หรือถ้าแบบอาจจะแบบโอเคไม่ได้มีผลงานอะไรเยอะทั่วๆไปช่างแบบที่แบบช่างมือใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบพันนึงหน้าผมพันนึงอะไรก็แล้วแต่
หรือไม่ถ้าแบบถ้ารู้จักอะไรเงี้ยก็สามารถทำ test shoot ได้นะเผื่อเขาอยากเก็บ
เออ
port อะไรเงี้ยแต่ว่า
เอออะไรก็แล้วแต่มาเขียนคิ้วกันนะคะทุกคน อย่างคนที่ไม่มีคิ้วแบบฟลุ๊คเลยนะ น่าจะน้อยแหละ น่าจะน้อยแหละ วิธีเขียนคิ้วคือต้องใช้อันที่เป็นแบบเป็นหัวตัดแบบฟุ้งๆอ่ะ นี่นะคะ ฟลุ๊คใช้สองสีสุดท้ายนี่นะคะ อ่ะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ข้างหนึ่งเดี๋ยวฟลุ๊คทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะมาลงแก้มกันนะคะ ซึ่งจริงๆจะลงมันแบบครีมก่อนนิดนึงบางๆ แล้วค่อยลงแบบฝุ่นเนาะ ใช้เป็นของ One Size นะคะ สีชมพูนมแบบนี้ ต่อไปฟลุ๊คจะใช้สีที่มีความเข้มขึ้นมานะคะ ก็คือของ Makeup by Mario นะคะ นี่จะลงช่วงแบบหลังตรงที่เราลงชมพูอ่อนไว้นิดเดียว เหมือนเป็นมิติเบาๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน จริงๆ shading อ่ะจมูกอ่ะไม่อยากจะเลยด้วยซ้ำเพราะว่าแบบเป็นคนมือหนักเรื่อง shading จมูกมากแต่แบบก็ต้องนิดนึงส่วนสีใช้เป็นอีกริปสีนี้นะคะซึ่งจริงๆสีนี้เหมือนจะอ่อนนะแต่ไปมามันเข้มเหมือนกันว่ะ จมูกฟุกว่ามันค่อนข้างเป็นแท่งเรียวเลยอะไรเงี้ยเพราะนั้นฟุกจะสร้างฮัมขึ้นมานะคะเราจะหักเข้าตรงนี้เลยนี่แค่ตรงนี้พอนี่ ฮัมฮัมออกมาอย่างนี้เออนี่เห็นปะอ่ะทุกคนดูจมูกจริงฟุกจะยาวถึงตรงนี้ใช่ปะแต่เนี้ยอยู่แค่ตรงนี้ละนึกออกไหมเราก็ทำเงานิดนึง เออ จมูกสั้นมากทุกคนดูมันมีอยู่แค่นี้เห็นปะตรงนี้เป็นฮัมเหมือนฮัมมากแล้วก็อย่าลืมลงกระจับตรงนี้นะคะล่องตรงนี้นิดนึง มาต่อไปแป้งคาร์บิวตี้นะคะล็อตหน้าทุกคนอาจจะมาเร็วขึ้นจากปีหน้าแต่เป็นสิ้นปีนะทุกคน แล้วก็จะมีสีขาวมาขายด้วยนะคะแต่ที่ทุกคนเรียกเราตอนแรกจะไม่ขายเลยทำใช้คนเดียวแล้วก็จะมีชื่อสีนะคะรุ่นปกติจะชื่อว่า Original Bright นะคะแล้วก็รุ่นสีขาวจะชื่อว่า White Fair Bright นะคะทุกคนฟุกจะใช้สีขาวนี่แหละในการลงนะคะ คือจะเป็นสาวจีนอยู่แล้วคุณแม่อุ้ยดูดิเสร็จแล้วใช้แป้งเล็กๆเนี่ยลากลงมา นี่ลากตรงนี้ลงมานิดนึง ที่เกาหลีเขาชอบทำกันอ่ะใครทำทำทำไมวันยองชอบทำเพื่อให้ฟังเลยแต่ไม่เคยบอกเคล็ดลับนะ ต่อไปเราจะมาทาตากันนะอุ้ยยุงกัดมาจากไหนวะ แต่งตาก็ใช้ palette เนี่ยในการแต่งก็คือจะเป็นโทนน้ำตาอ่อนๆไปก่อนนะคะยังจะยังจะไม่ใส่สีอะไรทั้งสิ้นแค่ลงเป็น base ตาเฉยๆใช้คาร์บิวตี้สูตร original นะคะสูตรปกติเลยนี่ลงเปลือกตาไปก่อนนี่ ถ้าใต้ตาเคลียร์เนี่ยเราจะทำ dolly eye ง่ายนะคะทุกคน โอ้นี้หรอก cushion นี้ดีมากเลยอะต้องซื้อตุนแล้วไม่เคยใช้เลยเพิ่งใช้เนี่ยใช้แป้งฟุ้งๆนะคะแตะสีแบบแตะสีไหนก็แตะแต่ฟุกมัน clean ๆก่อนเนาะ look แรกฟุกจะแตะสีที่แบบอมแบบชมพูนัวๆกับอมแบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยกลางๆค่ะเอามา blend ๆทั่วตาแต่ยังไม่ลงสีอะไรชัดเจนเนาะ เสร็จแล้วก็สีเดิมนะคะทาบนล่างเลยทานัวๆได้เลยมันจะเหมือนคนง่วงๆนิดนึงอะ palette นี้ดีนะพี่พิมพ์
อืม
ลุคแรกนะฟุกจะให้ dolly eye เนี่ยเป็นมีความแบบกึ่งแบบ matte matte ก่อนยังไม่เงายังไม่แบบเด้งแบบพุ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีความต่างอ่ะ อืม
อันนี้คืออันนี้คือแบลหรือว่า
ไม่ใช่
หรืออะไรหรืออะไร
คือ นี่นะฟุกใช้สีที่เข้มขึ้นมาอะไรก็ได้แหละมันลงเป็นใต้ตา dolly eye นะคะแต่จะบอกเทคนิคอะไรให้ทุกคนฟังที่หลายคนอาจจะแบบว่าหนูทำ dolly eye แล้วทำไมมันเหมือนง่วงเหมือนอะไรทุกคนอาจจะลืมไปว่าถ้าเราวาดตรงนี้ดำๆอย่างเดียวอะมันดูง่วงอยู่แล้วเพราะมันดูใต้ตาดำจริงๆแล้วจะทำให้ใต้ตาเด้งอะไม่ต้องทำให้มันดำขนาดนั้นแต่เราต้องทำมิติบนล่างเส้นเนี้ยมันต้องเข้มนิดนึงด้วยสองเส้นเนี้ยต้องเท่ากันและตรงกลางค่อยสว่างมันจะดูไม่แพนด้านะคะอ่ะมาดูกันแปรงยิ่งฟุ้งยิ่งดีนะมันจะได้ความธรรมชาติค่ะทุกคน ต่อไปนะใครมีแปรงเล็กๆจะดีมาก จิ้มกับสีขาวสว่าง โอ้ยใช้ของ Caramel Beauty ดีกว่า เอามาลงใน Dolly Eye นะคะทุกคน เห็นไหมก็จะเกินเกาหลีนิดนึงแหละแต่ว่าได้อยู่ จริงๆก็อยาก shimmer เบาๆเออ shimmer เบาๆดีกว่ามันไม่หยุดจริงๆอ่ะมันแบบนิดนึงได้ไม่ไม่ผิดไม่ผิดแบบเบาๆต่อไปฟลุ๊คจะใช้อันนี้แหละในการเก็บรายละเอียด Dolly Eye อีกทีนึงแป้ง Caramel Beauty เบอร์ขาวนะคะเก็บ Dolly Eye ข้างใต้นี่เพื่อไม่ให้มันดูแบบใหญ่เกินหรือว่าดูง่วงเกินไปต่อไปแปรงปกตินะคะเราก็ลงที่คางนิดนึง ทุกคนค่ะฟลุ๊คลืมคือลูกค้าส่งของมาให้เยอะมากคือลูกค้าส่งแบบทั้งอายแชโดว์ทั้งอะไรเยอะมากแต่ฟลุ๊คไม่แบบไม่ลืมเออฟลุ๊คลืมลิปเลิฟที่ต้องมาถ่ายเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวจะทาลิปเฮ้ยลูกค้าส่งอายแชโดว์อายแชโดว์มาให้ด้วยอดใช้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปใช้ในลุคอื่นๆเนี่ยถึงว่าในอีกห้าลุคนะคะทุกคนดูดิมี cushion cushion ด้วยเออเออไม่เคยใช้ cushion เขาวะ ลืมอ่ะเห็นปะดูดิเต็มเลยวายสวยมากอุ้ยมีแป้งฝุ่นด้วย เดี๋ยวไว้ฟลุ๊คมาทำคลิปรีวิวให้นะคะเดี๋ยวค่อยทาลิปนะคะขออนุญาตวางก่อน ขนตาที่ฟลุ๊คใช้มันเป็นของอะไรไม่รู้แต่ฟลุ๊ครู้สึกมันสั้นมากเลยแต่ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่มันเล็กเกินอ่ะมันต้องยาวกว่านี้ป่ะ เราจะเริ่มด้วยเบอร์เจ็ดนะเป็นสีสีออกใหม่เขาจะมีเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนะฮะทุกคน Full Bloom นะฮะ Transfer Proof Matte ทุกคนค่ะเป็นไงบ้าง อันนี้เป็นวิกนะคะฟลุ๊คสั่งมาจาก TikTok เห็นว่ามันดังก็เลยสั่งมาแต่ว่านี่มันทำแบบอันนี้ให้นะคะ
เราไม่ได้ทำ
ถึงแล้วนะคะทุกคนกำลังจะลงไปเก็บของกันแล้วก็ถ่ายของถ่ายสตูกันนะคะและนี่ค่ะตากล้องของเรานะคะตากล้องด้วยมารับรถให้ด้วยเอาไงอ่ะ คือจะเป็นกี่อย่างนะคะ
ทำทุกอย่างละ
แล้วถามหน่อยเวลาเนี้ยสามทุ่มที่ไหนรับถ่ายแบบบ้างคะ ฟังนะคะเขาหลับนอนกันหมดแล้วค่ะช่างภาพอ่ะคือบีฟกับช่างภาพมาว่าพี่เลิกหนูขอไฟแบบมีแสงนัวๆ
ฟุ้งๆหรอ
เออเหมือนถ่ายตอนเที่ยง
อ่า
แต่จริงๆตอนนี้สามทุ่มนะคะ
ด้วยอ่ะ
ซึ่งพี่เลิงทำได้นะคะอ่ะดูนี่เขาอยู่ตรงนู้นนี่นี่นี่เอ้ยลิปสีสวยมากทุกคนดูดินี่คือสีเบอร์เจ็ดนะคะสีออกใหม่ อ่ะไปไปเข้าฉากกันดีกว่ามาคุณแม่อ่ะมาถามกันนะคะว่าการถ่ายแบบหนึ่งครั้งเนี่ยสตูคิดยังไงนะคะอันนี้เป็นราคามาตรฐานแต่ว่าใครจะถ่ายยังไงเดี๋ยวต้องปรึกษาแต่ถ้าปกติเนี่ยครึ่งวันเท่าไหร่ครับพี่เลิง
เช้าก็อยู่
เช้าหกพันแล้วครึ่งวันเย็นล่ะ เจ็ดพันนะฮะนี่ใครอยากเท่าไหร่ก็มาคุยกันได้ส่วนราคานี้คือรวมช่างภาพไหมครับพี่เริงอ๋อถ้าเป็นของที่เนี่ยคือรวมช่างภาพเลยแต่ปกติพี่พีมก็จะมีแบบว่าไม่มีช่างภาพก็ต้องหาช่างภาพมาเอง่ราคาช่างภาพฟุกเคยจ้างบ่อยก็ครึ่งวันสี่พันเต็มวันหกพันอะไรก็มีหรอก
ใช อ่า อันนี้คือเริ่มต้นเนาะ
ประมาณนี้ลองไปหาดูนะฮะแต่ถ้าอย่างคิวบาร์เนี่ยก็คือสตูพร้อมช่างภาพเลยก็คือ
ไฟทุกอย่างพอหมด
เออพร้อมเลยเดี๋ยวขอโชว์นี้ก่อนได้ปะนี่ดอกไม้พี่เริงรู้ป่ะเท่าไหร่
เข้าเลย
สี่พัน
สี่พัน
แค่นี้ มา นี่นะคะ product นะคะทุกคนนี่ เป็นลิปรุ่นนี้
เจสซี่เวอร์ผมเนี่ย
ที่ไหน
ลันลนนันลนละนั้นนาโวโอโอโอวะเอเอ โอเค
เออเราไปเข้าฉากกันมั้ง
เกาหลี ชื่อแบบว่าเฮ้ยเกาหลีเวอร์แบบเหมือนเจสซี่อ่ะ
มันบังคอปะ
เจสซี่ พูดนันนนันนา
สองสาม อุ้ยมันกดมันก็เปิดดี
กดอะไรไม่ได้เปิด
ตะข่ายมันก็ออกมาดิ
เธอยืนดีๆดีไม่ทันไม่หวีแล้วนะรอบสุดท้ายละ
ลุคแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรากำลังจะเปลี่ยนสีลิปเป็นเบอร์แปดนะคะทุกคนเฮ้ยสวยจริงนะวันนี้เอาดีๆอ่ะพี่มาพูดหน่อยฐานะหนูแต่งฝอเป็นไงบ้างหนูถือว่าหนูแบบก็คือ transform ได้บ้างไหมล่ะ
ว่า ตอนนี้แต่งฟอเหรอ แปลกตามากเอาจริงป่ะไม่ค่อยเห็นฟุกแต่งนะแต่เอาจริงป่ะทั้งหมดเนี้ยอะไรเด่นสุดรู้ป่ะสีลิป
อุ้ย
เอาจริง
แล้วก็จะเติมสีตานี่ขอดูสีลิปก่อนว่าเบอร์แปดเนี่ยเป็นโทนไหน
เบอร์แปดเหรอ
มามามา ว้าย
จัสมินบัต
อุ้ยขอดูหน่อยดิ
อุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยงั้นตาต้องมีความอิดขึ้นนิดนิดแต่ว่ายังแบบไม่ได้มากงั้นขอเติมตานิดนึง
เออ
ตัวนี้เข้มกว่าเมื่อกี้ปะ
คนคะรูปนี้ถ่ายแค่ช็อตเดียว ถ่ายสองช็อตอยู่เลยอะ แรงมากคือสวยขนาดเลยเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะสีต่อไปสีต่อไปอ่ะอุ้ยเมื่อกี้มันติดส้มใช่ปะ
อ่ะ อืมอันนี้ติดเชอเชอรี่
ติดชมพู เออแบบ
คือเชอรี่เชอรี่เนาะ
อุ้ยเป็นง่ายมากคนเดียวเห็นปะแล้วมันฟุ้งมันแบบ
อืม ศูนย์เก้านะคะ ต่อไปนะคะทุกคนก็คือสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องเติมแก้มนะคะเพราะว่าแก้มเราจะอ่อนไปตอนนี้มันจะได้ดู
มันไม่มีลุกอ่ะ อุ้ย เกินคุณแม่เออต้องอยู่ตรงปาก
อยู่ อุ้ยเจสซี่มากอยู่เวอร์
อุ้ยอยู่ไหน
อยู่แล้ว
เธอดูดิอยู่
มาถ่ายรูปเดียวเองนะยังไม่ได้ทำอะไรให้เสร็จเลยอ่ะ
อยู่นะดูดิอะ อยู่ละ
หรอหรือเพิ่มดอกไม้ไหมลองกันดู
แล้วก็ลดตรงนี้เดี๋ยวบีบบีบตรงนี้นิดนึง
เดี๋ยวให้พ่อดับเห็นปะ มาค่ะทุกคนต่อไปสีเบอร์สิบแล้วเหรอ
ใช่นี่เบอร์สิบแล้ว
อันไหนนี่เหรอ
ใช่นี่ทานเตกับอันนี้เบนแล้ว
อ๋อ ลุคนี้เป็นลุคที่สี่นะคะเหลืออีกสองลุคนะคะทุกคน อยู่แล้วนะคะสี่ช็อตนี่เฮ้ย
หุย
เฮ้ย
หุย
สัตว์มันจะตบดึงมาทำไม
สัน มันไม่หล่น
เนี่ย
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 เนี่ยอืม
อืม
โอเค เสร็จแล้วนะคะทุกคน ถึงบ้านนะคะทุกคนจะมาถอดคอนแทคเลนส์กันนะคะ เห็นไหมล่ะฟุกลงรูปไปเมื่อกี้คือแชทแตกลุคนี้สวยมากขอ how to how to หน่อยคลิปนี้ก็คือแต่งตั้งแต่เริ่มให้ทุกคนดูเลยนี่ก็มาสรุปอีกนึงค่าที่ต้องค่าที่ต้องจ่ายไปมีอะไรบ้างในการถ่ายแบบหนึ่งครั้งเนาะ
ถือว่า อย่างแรกเลยอ่ะเริ่มจาก
อ่ะช่างหน้าช่างผมอันแล้วแต่คนอันนี้ไปคิดกันเองเท่าไหร่แต่ของฟลุ๊คก็ไม่คิดพอฟรีสตูก็หกพันตีซะหกพันแล้วกันมาครึ่งวันอ่ะหกพันดอกไม้สี่พันเป็นหมื่นหนึ่งหมดแล้วแต่คืออย่างเงี้ยคือฟลุ๊คมีแบบเขาเรียกว่ามีทรัพย์อยู่ที่ตัวอยู่แล้วทรัพยากรต่างๆเช่นแบบเสื้อผ้าหรืออะไรหรือแต่งหน้าทำผมเองเป็นแต่ถ้าใครที่แบบอยากถ่ายแบบเลยอย่างเงี้ยก็ต้องอาจจะต้องหาเสื้อผงเสื้อผ้าหรือแบบเออจ้างสไตลิสต์หรืออะไรก็ตามให้มันออกมาดีที่สุดต่างๆอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นค่ะทุกคนก็งบไม่แพงหรอกแต่ว่าฟลุ๊คว่ามันครอบคลุมอะค่ะทุกคนมันแบบมันโอเคกับงานหนึ่งงานที่อันนี้คือหมายถึงว่าฟลุ๊คทำงานให้กับลูกค้านะก็คือพอฟลุ๊คก็คิดเงินลูกค้ามาแล้วแล้วก็มาต้องเสียเองเนี่ยก็คือตีซะว่าหมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะก็จะบอกเลยว่าได้งานที่คุ้มค่าแล้วก็รูปสวยมากๆนะคะดูนี่นะคะคือรูปทั้งหมดที่ถ่ายมานะคะหกรูปหกสีนะคะลิปหกแท่งนะคะนี่สวยมากๆนะคะก็ลูกค้าคนไหนอยากจ้างจ้างได้เลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าชอบงานถ่ายแบบมากๆได้ทุกสไตล์เลยจ้ะ
ครึ่งวันตีไปครึ่งวัน อ่ะ เต็มที่มากคุณแม่
สายฝอสายเกาหลีสายจีนจะแฟชั่นหรือจะ
เออจะยิมนาสติกจะตีลังกาออกกำลังกายเวย์โปรตีนได้หม่ดนะตอนนี้เนาะ
จะอะไร ได้หมด ใช อยากได้เลสแบบไหนบอกเลยอยากได้แสงแสงเช้าแสงเย็นอยากได้แสงคาดอยากได้ใบไม้
เออ เออ หรือว่าแข่ง นอกโลกได้ไหมแข่งนอกโลก
ได้หรือแสงสุดท้ายได้หมดเลยเอาจริงคลิปนี้ไม่มีลูกค้าแต่ขายงานให้ลูกค้านะคลิปนี้ก็สามารถจ้างได้นะคะ
อืม
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สีฟ้าไม่
ล้างหน้าแล้วนะคะทุกคน Edit Care ค่ะอ่าโอเคทุกคนอุ้ยตัวดูวอชินี่เดี๋ยวหาว่าโกหกวอชินะคะแต่วอชิรุ่นรุ่นเก่าที่โยชิเอามาใช้ในในก่อนสิบ
อ่ะลองลงเอ้ยเห็นในอินเทอร์เน็ตได้ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงนิดนึงแล้วกัน
เพราะมันล้างไม่ออก
อ่อนออกฟุก
แม่
เห็นปะว่าคันนี้มันชมพูขึ้นอ่ะ
ผ่องเลย มันจ้าหนึ่งอ่ะอ่ะดูโอ้ยมืดไปนี่ไงจ้าเลยดูดิสว่างเลยมันเนียนมาก
ไอ้ลงไปแค่สองจุดเองนะเออ
ไปอุดหนุนกันได้นะคะของวอชินะคะ
เดี๋ยวไอ้ใช้ทาหน้าได้ปะ
อ่ะดูบ๊ายบายนะคะ